สังเกตที่ตรงนี้นะฮะมันจะรัดตัวเข้าหากันเห็นไหมครับปื๊ดแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับนี่ฮะครับดึงครับผม ยิ่งดึงยิ่งแน่นไม่หลุดครับผมเห็นไหม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมน้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการต่อสายช็อคลีด วิธีง่ายๆอีกหนึ่งวิธีครับผม วิธีต่อสายช็อคลีดแบบง่ายนะผมที่ผมจะมาสาธิตวันนี้นะฮะก็มาดูครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะฮะ ขั้นตอนแรกผมให้เราดึงสายช็อคลีดแล้วก็สาย PE ออกมาความยาวที่ประมาณปลายสาย 1-2 นิ้วประมาณนี้นะครับผมนะฮะเสร็จแล้วเอาสาย PE วางพาดสายช็อคลีดแบบนี้ครับผมเป็นเครื่องหมายกากบาทนะฮะทีนี้ฮะโอเคครับผม เสร็จแล้วนะฮะเราจะเอาสายปลายสาย PE เนี่ยพันรอบสายช็อคลีดประมาณ8รอบนะครับโอเคนะครับผมมาดูเลยครับ ดูครับผมรอบที่1ครับผม รอบที่2นะฮะ รอบที่3นะรอบที่4 5 6นะ7นะแล้วก็8ครับพอได้ออกมาอย่างนี้แล้วนะเราก็จับปลายสาย ตรงที่เรา พันเนี่ยไว้ก่อนปั๊บแล้วก็เอานะ ปลายสาย PE นะวางพาด สายตรงนี้ครับผมจับไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาปลายสายเนี่ยวางพาดตรงนี้ พาดตรงบ่านี่เห็นไหมครับผมพาดข้างล่างนะผมแล้วก็จับไว้จับไว้อย่างนี้ นะผมจับไว้อย่างนี้ปุ๊บนี่ แล้วก็แบบนี้ครับผม ฮะจับไว้นะฮะใช้มืออีกฝั่งจับไว้เพื่อไม่ให้มันคลายตัวออกนี่ครับผมแบบนี้นะครับนี่ฮะ จับไว้นะทีนี้เราก็จะเอาปลายสายช็อคลีดเนี่ยพันรอบสาย PE 8รอบเหมือนกันครับผมเริ่มเลยนะครับผม1รอบนะฮะ2รอบนะครับ3รอบค่อยๆทำไปนะครับผม4รอบ แล้วก็5รอบ รอบที่6ครับผม6รอบ7รอบนะครับแล้วก็รอบที่8ครับผมพอได้8รอบแล้วทีนี้เราจะเอาปลายสายช็อคลีดเนี่ยสอดเข้าห่วงฮะหรือว่าสอดเข้ารูที่เราทบปลายสาย PE ไว้นั่นเองนะครับแบบนี้ผม นี่ค่อยๆคลี่ปลายสายออกมานี่เห็นไหมครับปลายสายที่เป็นห่วงเห็นไหมตรงนี้นะครับผมนี่เป็นห่วงตรงนี้แล้วก็เอาปลายสายช็อคลีดสอดเข้าไปครับผม นี่ครับผม แบบนี้นะฮะตรงนี้เราก็ ดูดีๆครับว่าเป็นห่วงที่เราทบไว้ไหมนะ สอดขึ้นมาอย่างนี้ เลยนะครับ นี่ผมแทงมาอย่างนี้เลยแล้วก็ดึงครับผม ดึงปลายสายให้มันโผล่มายาวๆหน่อยมันจะได้ไม่หลุด นี่ครับผมแบบนี้ จะได้ออกมาแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับผมแบบนี้นะฮะ นี่ทีนี้เราก็จะออกแรงดึงครับผมโดยการดึง สาย PE แล้วก็สายช็อคลีดเข้าหากันค่อยๆดึงครับผม สังเกตดูที่ปลายสายนะฮะ สังเกตดูที่ปมนะครับจะค่อยๆรัดตัวเข้าหากันแบบนี้ครับผมเห็นไหมฮะ นี่เนี่ยดึงนี้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้ครับผมเราจะเพิ่งดึงแน่นครับผมตามสไตล์ของน้าต้นนะจะไม่ดึงแน่นเราจะมาแต่งก่อนนะฮะเพื่อให้สายมาเรียงตัวกันให้สวยงาม นี่สายจะได้ไม่กดทับกันนะครับนี่เรียงตัวนี้ โอเคนะครับทีนี้แล้วก็ พอมันโอเคแล้วเราก็ออกแรงดึงครับผมสังเกตที่ตรงนี้นะฮะมันจะรัดตัวเข้าหากันเห็นไหมครับ ปื๊ดแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับนี่ฮะทีนี้ก็อีกนิดนึงฮะอีกนิดนึง นี่สไตล์น้าต้นครับผม เช่นเคยครับน้ำลายครับผม น้ำลายของเราแตะที่สายเพื่อให้มันอ่อนตัวนะผมโอเคครับผมเมื่อเราได้นะ ตามที่เราต้องการแล้วทีนี้ออกแรงดึงเลยครับ1 2 3 4ดึง นี่ครับผม มา ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สายก็จะรัดเรียงตัวเข้าหากันแบบนี้เลย สวยมากครับผมสวยมากปมนี้โอ้โหสายนี่เรียงตัวกันแบบ สวยงามครับสวยงามนี่ครับผม นี่ฮะ ปมเล็กสะดุดไกด์น้อยนะครับนี่ครับผมนี่ฮะทีนี้เราก็ ตัดปลายสายส่วนที่เราไม่ทิ้งไปนะฮะโอ้ชมเชียบมันเรียงตัวสวยงามมากนะครับผม ผมจะใช้ มีดตัดเล็บนะครับผมตัดตรงสายช็อกโกแลตเนี่ยให้มันชิดนะฮะให้มันชิดกับปมเลยเพื่อ ลดปัญหาการสะดุดไกด์นะผมติดนี้ผมเห็นไหมฮะหายไปเลยครับผม เนียนฮะไม่สะดุดไกด์แน่นอนครับผมส่วนปลายสายแล้วก็ ตัดทิ้งเช่นกันครับผมนี่ครับผม ให้ชิดไปเลยนะครับตัดให้ชิดไปเลย นี่นะฮะแล้วก็ ส่วนนี้เป็นเส้นใยอยู่ฮะใช้ไฟแช็กลนหน่อยนึงก็จะโอเคนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ส่วนปลายสายไฟแช็กลน ปึ๊บนี่ท่านผู้ชม ดู สวยงามมากครับผม อยากให้นานักตกปลาหรือว่าท่านผู้ชมลองทำดูนะฮะ นี่ครับผม สายเรียงตัวกันนะสายช็อกโกแลตเรียงตัวสวยงามมาก8รอบแล้วก็สาย PE ก็พัน รัดตัวเข้าหากันอย่างแน่นหนาแล้วก็สวยงามนะผมจะทดสอบดึงให้ดูนะครับนี่ครับผมจะม้วนสายเขาก่อนนะ แบบนี้นะผมแล้วก็สาย PE นะผม เก็บสาย PE เขาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ได้อย่างนี้นะผม อันนี้ สาย PE อันนี้สายช็อกโกแลตนะฮะผมจะออกแรงดึงครับว่ามันจะหลุดไหมนะครับเห็นไหมครับผมดึงแล้วครับเนี่ย ใกล้ๆกัน นะครับดึงครับผม ยิ่งดึงยิ่งแน่นไม่หลุดครับผมเห็นไหม ผมบอกเลย มือใหม่ก็ทำได้ครับมือเก่าก็ทำได้ครับผม มือเก่าทำได้มือใหม่ทำดีครับผม นี่เห็นไหมฮะ บอกเลยสายเรียงตัวสวยงามมากครับผมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีในการต่อสายช็อคลีดแบบง่ายนะฮะอันนี้ผมก็ ไปศึกษามานะแล้วก็เอามาทำให้ท่านผู้ชมหรือว่านาๆตกปลาได้ดูกันนะครับผมนี่ครับผมโอเคครับผมถ้า EP นี้นะ ถูกใจนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับผมนี่ครับเป็นการต่อสายช็อคลีดที่ง่ายมากนะสุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมฝากกดติดตามแฟนเพจนะครับผมตกปลาวันว่าง Fishing Free Day ของน้าต้นเลยนะครับผม EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ง่ายมากง่ายมาก